ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ หกสิบเก้า ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ในเช้าต่อมาในวันหนึ่ง พระองคุลีมานกำลังเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับเรือนอยู่ภายในกรุงสาวัตถีช่วงหนึ่งเขาก็ได้เห็นสตรีนางหนึ่งเป็นผู้ที่มีครรภ์แก่กำลังยืนรอถวายอาหารในการบิณฑบาตอยู่ เขาจึงตัดสินใจเข้าไปรับบาตรหญิงนางนั้นเมื่อเห็นได้ถนัดตาเมื่อพระรูปนั้นเดินใกล้เข้ามาจึงจำได้ว่านี่คือองคุลีมาน เกิดตกใจวิ่งหนีไปติดอยู่กับรั้วบ้านของตนเอง พระองคุลีมานตามหญิงนางนั้นไปแล้วกล่าวสัจวาจาว่าน้องหญิงนับตั้งแต่เวลาที่เราได้ถือกำเนิดใหม่ในอริยชาตินี้หรือบรรพชาเป็นพระภิกษุแล้วจะแกล้งปลงสัตว์จากชีวิตทั้งรู้นั้นไม่อาจกระทำได้ด้วยสัจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านและทารกในครรภ์ของท่านด้วยเถิด เมื่อพระองคุลีมานกล่าวจบหญิงนางนั้นก็คลอดบุตรออกมาได้โดยง่ายในบริเวณที่แห่งนั้นนั่นเอง ในเวลาปกติพระองคุลีมานจะออกจากหมู่ภิกษุสงฆ์แต่เพียงผู้เดียวถือเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรยิ่งไม่นานนักก็สามารถกระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์ อันไม่มีธรรมอื่นใดยิ่งกว่า ที่กุลบุตรทั้งหลายผู้ออกจากเรือนมาบวชเป็นบรรพชิตปรารถนาด้วยปัญญาอันดียิ่งในการปัจจุบัน ธรรม ให้พระองคุลีมานได้รู้ว่าชาติภพจากนี้เป็นต้นไปนั้นหามีไม่อีกแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่สมควรกระทำก็ได้กระทำเสร็จสิ้นหมดแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ก็หาได้มีไม่อีกแล้วหรือสามารถกล่าวได้ว่าในตอนนั้นพระองคุลีมานได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลายในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่นเอง ต่อมามีอยู่วันหนึ่ง พระองคุลีมานได้เดินเข้าไปบิณฑบาต ในพระนครสาวัตถีเหมือนตามปกติเวลานั้นก้อนดินก้อนหินและท่อนไม้ที่บุคคลละแวกนั้นขว้างไปไม่ว่าจะโดยทิศทางใด เหมือน จะมีแรงดึงดูดเข้ามาหาพระองคุลีมานจนทำให้พระองคุลีมานนั้นศีรษะแตกโลหิตไหลอาบบาตรที่ถือมาก็แตกออกจีวรที่นุ่งห่มมาก็ฉีกขาด หลังจากนั้นพระองคุลีมานก็ได้ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ตรัสว่า เธอจงอดทนอดกลั้นไว้เถิด เธอได้เสวยผลกรรมอันเป็นเหตุให้เธอหมกไหม้ในนรกก็แต่ในปัจจุบันนี้เท่านั้นจากนั้นต่อมา พระองคุลิมานก็หลีกเร้นอยู่เสวยวิมุตติสุขหรือความสุขของพระอริยบุคคลระดับพระอรหันต์ซึ่งมีจิตหลุดพ้นจากกิเลสและอาสวะทั้งปวงแล้วเป็นความสุขที่ไม่อิงวัตถุไม่อิง กามคุณคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแต่เป็นความสุขที่เกิดจากความโปร่งเบาสบายทางใจด้วยไม่ยึดมั่นถือมั่นในอะไรอะไรพลางเปล่งอุทานขึ้นมาว่า ผู้ใดเมื่อก่อนประมาท บัดนี้ไม่ประมาทผู้ใดกระทำกรรมอันเป็นบาป แล้วปิดเสียได้ด้วยกุศลผู้นั้นย่อมยังโลกให้สว่างดุจดวงจันทร์ที่ปราศจากเมฆมาบดบัง ฉะนั้น ขอศัตรูทั้งหลายของเราจงฟังธรรมกถาเถิดขอศัตรูทั้งหลายจงขวนขวายในพระพุทธศาสนา ขอมนุษย์ทั้งหลายจงคบสัตบุรุษผู้ชักชวนให้ปฏิบัติธรรม ขอจงคบความผ่องแผ้วคือขันติ ความสรรเสริญคือความเมตตา ขอจงฟังธรรมตามกาล แล้วจงกระทำตามกรรมนั้น ขอผู้ที่เป็นศัตรูไม่พึงเบียดเบียนเราหรือผู้ใดอื่นเลยคนทดน้ำย่อมชักนำน้ำไปได้ ช่างทำศรย่อมตัดลูกศรได้ช่างถักย่อมถักไม้ได้ฉันใด บัณฑิตย่อมทรมานตนได้ ฉันนั้น ครั้นหลังจากที่พระองคุลีมานเปล่งอุทานบทนี้แล้ว ก็ได้นิพพานด้วยอนุปาทิเสนิพพาน คือดับกิเลสไม่มีเบญจขันธ์เหลือหรือสิ้นทั้งกิเลสและชีวิตหรือพระอรหันต์สิ้นชีวิต จากนั้นภิกษุทั้งหลายเมื่อทราบเรื่องนี้เข้าก็สนทนากันในโรงธรรมว่าอาวุโสพระเถระรูปนี้จะไปบังเกิดในที่แห่งใดกันหนอ เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมายังโรงธรรมภิกษุเหล่านั้นเมื่อได้ถวายบังคมและนั่งในที่อินสมควรแล้ว จึงพากันกราบทูลถามเกี่ยวกับเรื่องนี้จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าองคุลิมานนั้น นิพพาน แล้วภิกษุทั้งหลายกราบทูลถามต่อว่า ในช่วงชีวิตของพระองคุลิมานในตอนที่ยังเป็นคาราวาสนั้นได้เอาชีวิตผู้คนไปมากมายยิ่งนัก นิพพานแล้วหรือพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ตรัสว่า เป็นเช่นนั้นเพราะความที่องคุลิมานไม่มีกัลยาณมิตรแม้สักคนหนึ่ง จึงทำบาปมีประมาณเท่านี้ในกาลก่อน แต่ภายหลังเธอได้กัลยาณมิตรเป็นปัจจัยจึงเป็นผู้ไม่ประมาทบาปกรรมนั้นองคุลิมานละได้แล้วด้วยกุศลอันหนึ่งบุคคลใดไม่ตั้งตนอยู่ในความประมาท และบาปกรรมที่ตนทำไว้แล้วกุศลบุคคลนั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่างดุจดวงจันทร์ พ้นจากเมฆแล้ว ฉันนั้น